9 วินาทีครับ และต่อไปลำดับที่ 4 ครับ ได้แก่คุณธีรทัศน์ ปักการะนังครับ ทำเวลาไปที่ 58 นาที 19 วินาทีครับ
และที่ 3 ค่ะ คุณธนันชัย ภูลสุขสิริวัฒนะค่ะทำเวลาไปที่ 52 นาที 16 วินาทีค่ะ
ครับและลำดับที่ 2 ครับได้แก่คุณ Preeya Worasarn ครับ ทำเวลาไปที่ 51 นาที 44 วินาทีครับ
ค่ะ และผู้ที่ได้ที่ 1 นะคะ ชาย 40-49 ปี 49 ปีนะคะมินิมาราธอนค่ะ คุณวินัยจาตุพันธ์นะคะทำเวลาไปที่ 50 นาทีค่ะ
คารวะเขาเด้อ คารวะเขา กราบเขา ขนาดเขาไปเที่ยว3 ประเทศเขากลับมาเรียนยังชนะเลย
ลำดับต่อไปจะเป็นนะคะส่วนของมินิมาราธอนนะคะ